คู่แท้นั้นเป็นสิ่งที่ใครก็ต้องการเช่นเดียวกับฉันก็เลยให้รักเธอไป ประคับประคองห่วงใย ให้เธอได้ทุกอย่าง และแล้วเธอยังเปลี่ยนใจหมดรักให้กัน ไม่แค่กับฉันเมื่อยามที่ทิ้งขว้างไป เหมือนฉันไม่มีความหมายเก่งเกินไปและเธอ ต่อให้วันนี้พรุ่งนี้เธอไม่เคียงข้างเงาไปบ้างก็จะอยู่ยังมั่นใจ ไม่มีเธอจูงมือถ้าไม่เจอคนรักใหม่หมาแมวที่ไหนไม่ต่างจากเธอ ไม่น่ามารักคนตาต่ำมีกรรมเมื่อชาติที่แล้วให้ความรักมันให้แก้วไปแขวนที่เขาควายรักไม่มีความหมายยิ่งเธอเป็นแค่ควายใช่ลิง ไม่น่ามารักมาเจอห่วยให้สวยไม่มีสมองให้ความรักก็เสียของคงต้องยอมทำใจ รักที่มันสลายเพราะว่าควายไม่อยากรักคน ถึงแม้ฉันจะอยากให้ความรักยืนยงฉันก็จบลงกับคนที่ไม่รู้ค่าตรงนี้เชิญเธอบอกลา เก็บใจไปได้เลย ต่อให้วันนี้พรุ่งนี้เธอไม่เคียงข้างเงาไปบ้างก็จะอยู่ยังมั่นใจ ไม่มีเธอจูงมือถ้าไม่เจอคนรักใหม่หมาแมวที่ไหนไม่ต่างจากเธอ ไม่น่ามารักคนตาต่ำมีกรรมเมื่อชาติที่แล้วให้ความรักมันให้แก้วไปแขวนที่เขาควายรักไม่มีความหมายยิ่งเธอเป็นแค่ควายใช่ลิง ไม่น่ามารักมาเจอห่วยให้สวยไม่มีสมองให้ความรักก็เสียของคงต้องยอมทำใจ รักที่มันสลายเพราะว่าควายไม่อยากรักคน ต่อให้วันนี้พรุ่งนี้เธอไม่เคียงข้างเงาไปบ้างก็จะอยู่ยังมั่นใจ ไม่มีเธอจูงมือถ้าไม่เจอคนรักใหม่หมาแมวที่ไหนไม่ต่างจากเธอ ไม่น่ามารักคนตาต่ำมีกรรมเมื่อชาติที่แล้วให้ความรักเหมือนให้แก้วไปแขวนที่เขาควายรักไม่มีความหมายยิ่งเธอเป็นแค่ควายชิลิง ไม่น่ามารักเมื่อเจอห่วยให้สวยไม่มีสมองให้ความรักก็เสียของคงต้องยอมทำใจ รักที่มันสลายเพราะว่าควายไม่อยากรักคน รักที่มันสลายเพราะว่าควายไม่อยากรักคน
เข้าทางหินข้างนี้ประมาณแบบกดต้องมาที่เวลาเช็คประมาณแบบผมเอามือกดแล้วมัน มี
ต้นไม้ใหญ่